ก็สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Insight of Marketing episode แรกนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงพื้นฐานการตลาดยุคใหม่นะคะ ที่นักการตลาดต้องรู้ ซึ่งขอเกริ่นเลยว่าการทำการตลาด นักการตลาดทุกคนต้องรู้จักพื้นฐาน basic ไม่ว่าจะเป็น Target หรือว่าคำศัพท์ต่างๆ ที่เราจะมาพูดถึงในการทำงานอะฮะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง 6 keyword ที่ เป็น basic สำหรับนักการตลาดเลยก็ว่าได้ โอเค เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ ข้อแรกคือการออกแบบ Target Persona หรือว่ากลุ่มเป้าหมายนั่นเอง ซึ่งก่อนทำการตลาดเนี่ย นักการตลาดทุกคนต้องรู้จักระบุกลุ่มเป้าหมายของเราที่ถูกต้อง เพราะว่าเราจะได้ มีการออกแบบ ขั้นตอนต่อไป products ของเราให้ match กับกลุ่มเป้าหมายนะคะ ซึ่งไอ้เจ้ากลุ่มเป้าหมายในสมัยนี้มันมีความซับซ้อนมากกว่า ในยุค ที่ผ่านมา เพราะว่า อะไร เพราะว่า ด้วยไลฟ์สไตล์หรือว่าเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยทำให้ ผู้บริโภคมี behavior หรือว่ามีพฤติกรรมต่างๆที่ ซับซ้อนลึกซึ้งมาก ซึ่งเราก็ต้องมีการวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์บุคลิกภาพ หรือว่า เงินเดือนหรือว่า วิถีชีวิตที่เขาอยู่ แล้วก็เราจะได้นำ ข้อมูลของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมาหา insight หรือบางอย่างในการพัฒนา Product ของเราต่อไป ต่อไปนะคะ ข้อ 2 ก็คือการเข้าใจ customer journeys อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งสิ่งมากๆเลยที่เราต้อง concern มากๆ customer journey เนี่ยจะบอกถึงว่าทำไม ลูกค้าถึงสนใจสินค้าของเราอะฮะ แล้วเขามี journal เป็นมายังไงบ้างในการรับรู้รู้จัก Product หรือว่าแบรนด์ของเรานั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆ สำหรับข้อ 3 ก็คือการรู้จัก customer touch point ที่หลากหลาย เน้นย้ำนะคะว่าที่หลากหลาย โอเค เรามาเริ่มกันที่ customer touch point มันคืออะไร มันก็คือประสบการณ์โดยตรง หรือว่าทางอ้อมก็ได้ที่ผู้บริโภคเนี่ยได้สัมผัสกับ สินค้าหรือแบรนด์ของเรา แล้วทำให้เกิด experience หรือว่าประสบการณ์ที่มันแบบ ดึงดูดใจมาก ทำให้เขาเนี่ยสนใจใน product ของเรา ซึ่งสำหรับ customer touch point ในปัจจุบันก็เกิดขึ้นหลากหลายมาก แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ นักการตลาดต้องปวดหัวมาก เพราะว่ามันเกิดขึ้นเยอะมากจนบางครั้งเราไม่สามารถแยกได้ว่าจุดนี้ ผู้บริโภคเนี่ย สนใจจริงๆหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นแค่ จุดหนึ่งที่ อาจจะเข้ามาแต่ก็ไม่ได้มีความสำคัญมากขนาดนั้น ซึ่ง touch point มันก็มีหลายแบบไม่ว่าจะเป็น คนที่ดูทีวีแล้วก็โอเคได้ยินโฆษณาได้ยิน แบรนด์ต่างๆ หรือว่าจะเป็นเพื่อนมาบอกต่อเราอะไรอย่างนี้ก็เป็น touch point หนึ่งซึ่ง ถ้าเราวิเคราะห์ touch point ตรงนี้แล้วนำออกมาเรียบเรียงข้อมูลที่ถูกต้อง มันก็จะทำให้การทำการตลาดของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ โอเค สำหรับข้อ 4 คือการทำ Content Marketing ขอพูดเลยนะคะว่าการทำคอนเทนต์ในปัจจุบันเนี่ย เป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากๆ เพราะว่า มันแตกต่างจากยุคก่อน ในเรื่องของดิจิทัลเรื่องของสื่อเรื่องของ ข้อมูลที่มันมีมากเนี่ยทำให้ Content Marketing เนี่ยก็เกิดขึ้นหลายรูปแบบ ดังนั้นเราก็ต้องมีความเข้าใจว่าคอนเทนต์แบบไหนเนี่ยเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายของเรา แล้วเราจะต้องเผยแพร่ทางช่องทางไหน เวลาไหน ซึ่งถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่อง Content Marketing การจับกลุ่มเป้าหมายกับคอนเทนต์มา match กันได้ มันก็จะทำให้สื่อหรือว่า Product หรือว่าแบรนด์ของเราเนี่ยเกิดประสิทธิภาพ เกิดความ รับรู้มากขึ้น ต่อไปข้อ 5 นะคะ คือการสร้าง experience ที่มากกว่าการทำ advertising ก็ขอย้ำอีกครั้งว่า experience เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากในยุคปัจจุบัน เพราะว่าในเมื่อข้อมูลต่างๆเกิดขึ้นเยอะมาก การทำโฆษณาโดยใช้ข้อมูล ที่มากเกินไป บางครั้งอาจทำให้ผู้บริโภคเกิดความ ไม่รู้สึก touch ขนาดนั้น ซึ่งถ้าตรงนี้เนี่ยเราสามารถเสริมสร้าง experience เข้าไป ทำให้เขาเนี่ยรู้สึก อินรู้สึกมีความ relate กับ product ของเราสินค้าของเรา มันก็จะทำให้ผู้บริโภครู้สึก รักหลงใหล แล้วก็ สนใจ ในแบรนด์ของเรามากขึ้นนะคะ นี่ก็คือการออกแบบประสบการณ์ของผู้บริโภค หรือว่าการเสริมสร้าง experience นะคะสำหรับการทำโฆษณา สุดท้ายนะคะ ข้อ 6 คือการวิเคราะห์ข้อมูลขั้นพื้นฐานจนถึงขั้นสูงสุด ด้วยการที่หัวใจของธุรกิจเนี่ยจะอยู่ที่การใช้ข้อมูลที่เกิดจากเทคโนโลยียุคใหม่ จึงอาจไม่ปฏิเสธได้ว่าทักษะการประมวลข้อมูลนั้นกลายเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างมาก ซึ่งถ้าเรามีการวิเคราะห์ข้อมูลที่ถูกต้อง มีการนำมาใช้ในทางที่ relate ในทางที่ match กับ กลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ธุรกิจของเราเนี่ย ก็จะทำให้การตลาดเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็จะช่วยลดปัญหาในเรื่องของการคิดเองเออเอง หรือว่าการตัดสินใจโดยใช้ความชอบส่วนตัว ซึ่งมีความเสี่ยงอย่างมาก ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ 6 keyword 6 เทคนิคที่นักการตลาดต้องรู้ในการทำการตลาดยุคใหม่ สำหรับ Episode นี้ถ้าใครชอบก็สามารถกดไลค์หรือว่าแชร์หรือว่าถ้า มีแนวคิดอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ก็ยังไงก็ฝาก episode แรกไว้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่รับฟังกัน แล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ